มาลุยโจทย์ข้อต่อไปนะครับ row operation จนกว่า matrix นี้จะอยู่ในฟอร์มสามเหลี่ยมบนนะครับ โอเค คราวก่อน 2 นะครับ คราวนี้เป็น3คูณ3มา อันดับแรกนะครับ ผมจะใช้แถวที่ 1 แก้แถวที่2นะครับขั้นตอนต่อไปผมจะใช้แถวที่ 1 แก้แถวที่3นะทำไงครับผมเลือกอะไรดี เลือกสเกลาเป็นลบ4นะครับคูณกับแถวที่ 1 บวกแถวที่2นะครับแก้หรือแทนที่แถวที่2โอเคนะอันนี้ก็ก๊อปมาเลยนะครับ ใครมี iPad ก็ใช้ iPad นะครับ ถ้าคุณใช้กระดาษเนี่ย มันจะใช้เวลานานมากนะครับ แถวที่ 3 กับแถวที่ 1 นะครับ ค้างไว้เหมือนเดิม แถวนี้ลบ4คูณ1เป็นลบ4ลบ4บวกกับ4เป็น0ลบ4คูณกับ2เป็นลบ8ลบ8บวก5เป็นลบ3ลบ4คูณกับ3เป็นลบ12ลบ12บวก6เป็นลบ6ทีนี้ผมทำอะไรต่อ ต่อไปผมก็จะเอาแถวที่1นะครับ แก้แถวที่3เอาสเกลาอะไรครับลบ7นะครับคูณกับแถวที่1บวกแถวที่3นะครับแล้วก็แทนที่หรือแก้นะครับแถวที่3โอเคทำยังไงครับก๊อปมาเหมือนเดิมไม่มีอะไรปาบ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 โอ้ลบ1คูณกับ7เป็นลบ7ลบ7บวก7เป็น0ลบ1คูณกับ2เป็นลบ2ลบ2บวก6เป็นลบ2บวก8เป็น6เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลบ7ลบ7คูณกับ2เป็นลบ14ลบ14บวก8เป็นลบ6ลบ7คูณกับ3เป็นลบ21ลบ21บวก9เป็นลบ12ต่อไปผมทำอะไร ต่อไปผมจะเอาแถวที่2ไปแก้แถวที่3นะครับลุยต่อปึ๊บโอ้ยยังรีบก๊อปไปหน่อยเอาอะไรมาคูณครับ เอาลบ2คูณแถวที่2อ้าวทำไมผมเอาลบ2ลบ2คูณกับ3เป็น6 6บวกลบ6เป็น0นะครับ3แก้แถวที่3 โอเคลบ2คูณกับ3เป็น6 6บวกลบ6เป็น0ลบ2คูณกับลบ6เป็น12 12บวกลบ12เป็น0เสร็จแล้ว สังเกต เส้นทแยงมุมนะครับใต้เส้นทแยงมุมเป็น0หมดเส้นทแยงมุมไม่เป็น0ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ